ท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง The Spray กันด้วยนะครับในวันนี้ก็จะมาสอนเล่นกิจกรรม Rampage นะครับนะ แถมสอนรับชุดฟรีๆกันด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปรับ แอร์บอทฟรีกันก่อนเลยนะครับนะ นี่แอร์บอทฟรีนะครับนะ นี่ก็มีนะครับนะอ๋อมี login รับอันนี้เลยนะครับนะ ใครยังไม่ได้ก็รับเลยนะ อ๋อได้แล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระทะเต่าใช่ไหมเออ เท่นะเท่นะ อันนี้ลงเล่นโหมด Rampage อ๋อ โหมดใหม่มันมาแล้วนะครับนั้นแล้วก็นี่เลยนะครับแอร์บอทฟรีนั่นเองนะครับนะใครยังไม่ได้รับนะครับนะก็ รีบไปจับจองเลยนะครับนะ อัญเชิญ ว้าได้เสือ นะครับนะแล้วก็ รับ นี่ได้อีกแล้วนะครับนะได้สองอันเลย นะ เออเดี๋ยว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  อัญเชิญรายวันนี่ไง รับไปเลยสวมใส่ไปเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะมาเดินอันนี้นะครับนะ เออโทเค็นอันนี้หาได้ใน อันนี้นะครับนี่ภารกิจรายวันโหมดทั่วไปและโหมด44นะครับนะมี140แล้วเดินของผู้หญิงไปก่อนเลย ว้า ถึงที่หมายแล้วอ้าวไป ไป ได้ตาแล้วครับผม ได้แล้ว โอ้โห ไปเลยไปเลยอันสุดท้าย ตึ้ง แล้วไงต่อครับ ว้า และเราก็ได้รับชุดเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนี่ครับนะก็ บอกไว้ก่อนเลยนะครับนะว่าเท่ มากเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ นี่ในเกมเลยก็จะเป็นชุดเต่าวันนี้เลยนะโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวนะครับนะซึ่ง สามารถรับได้แล้ววันนี้เลยนะครับนะ แล้วก็ได้บัตร EVO ด้วยนะครับนะวันนี้ก็จะแจกเป็นแบบว่า วันนี้นะครับนะ GM เขาก็มาแจก อันนี้นะครับนี่กล่องดวงใจเสือดาวนั่นเองนะครับนะแล้วก็ อันนี้เลยนะครับนะวันนี้ที่ GM แจกนะครับแอร์บอทอันนี้ GM ก็แจกนะครับนะ พื้นหลังอันนี้ GM ก็แจกนะครับนะผมใช้อันนี้เลยดีกว่านะ รูปอันนี้ GM ยังไม่แจกนะครับอันนี้ GM แจกแหละแต่น่าจะได้ไปแล้วนะนี่ตามังกรฟ้า อ้อ ที่เห็นนี่ <coughs> ขอโทษนะที่ผมไอ ผม ไม่สบายนะครับนะ มีเสือกับ มังกรอะเอาอะไรดี เสือก็เท่นะ เอามังกรดีกว่า เอามังกรไปแล้วกันนะครับนะ นะครับนะ แล้วก็ วันนี้แจกอะไรนะ กระทะฟรีด้วยใช่ไหมนี่อันนี้นะคะว่าวันนี้ นะครับ GM ก็แจกกระทะฟรีนะครับนะ แล้วโหมด Rampage ก็เปิดขึ้นแล้วนะครับนะ ซึ่ง อยู่ในโหมดนี้เลยนะครับนะ Rampage ศึกแห่งเทพอสูรนั่นเองนะครับนะก็ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้วันนี้เลยนะครับนะ วันนี้ลงสอบคลิปเลยฮะ ไม่บังอาจนะครับนะอาจจะลง3คลิปก็ได้นะ เพราะว่าผมจะมารีวิว ไอ้นี่เต่าดำด้วยนะ อาจจะ บังเอิญเผลอไปลง3คลิปก็ได้นะคะคงน่าจะไม่เบื่อเนาะหายไปกันนานนะครับนะก็น่าจะลงคลิปเยอะหน่อยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย